ำลาวเผ็ดกลางๆเนาะเป็นหกสิบอ้อยเลยนะมันจะเป็นร้อยสามสิบบาท บวกข้าวโพดเป็นร้อยห้าสิบบาทนะหอยดองสิบบาทได้เลยนะครับ ใกล้ไปใกล้จะหมดความอดทนไป ใกล้ไปใกล้นะโอเค
นี่ลง YouTube ด้วยนี่
ตั้ม
ไม่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
พูดภาษาไทยไม่ชัดนะนี่เป็นคนเขมรกัมพูชาไหมนี่
ค่ะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ
โอเค
ขอให้เป็นคนดีก็พอ
อ้วนน่ะโอ้ยนางฟ้านางสวรรค์
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เป็นอะไรก็เป็นคนดีก็พอ
มาค่ะ พลังงานบวกว่างั้น มาสิ <laughs> ใครอยากบวกมานางรำนางรำเป็นคนที่โมโหไม่ใครไม่ได้เหล้าเบียร์ไม่กินนะนี่
ไม่กิน มาพี่ก้องพี่
ถามว่าเบญจเพสไหมเบญจเพสอยู่
พี่ก้องกิน
พรหมจรรย์ไหมไม่
กินอยู่ไหมพี่กินอยู่ไหม
อะไรนะ กินทุกอย่าง
อ๋อแต่นานๆอ่า
กิน ใช่นานๆแต่ว่าตอนนี้คือรักษาตับ
อ๋อโอเค
สี่ปีแล้ว เป็นคนดีขึ้นนิดนึงไงคุณอ๊อฟคุณก๊อฟ
ครับผม
เป็นคนดี ขึ้นนิดนึงเอาจริง ๆ ผ่านมาหมดเลยโอ้วันนี้ขึ้นต่อขอบคุณ
อร่อยมากโอ้นี่นะชาวต่างชาติ
อร่อยมาก thank you โอเค
เนาะ
thank you see you นะคะนะครับ bye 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 นะนะครับมันแสบหลายเนาะนะครับเห็นว่าพลังประทับใจก็โอเคนะครับ
thank you อืม
กินข้าวเหนียวห่อนๆโจ๊กไข่ไหม้เด้ new rice ว่าสัน new rice แปลว่าอะไร
อืม
ใหม่นะครับ rice แปลว่าข้าวเดี๋ยวโจ๊กไข่ไหม้ด้วยข้าวเหนียวว่าสันเพื่อจะเอาเป็นเย็นๆเนาะจัดจะโมเมนต์
ครับ
new rice ว่าสันไว้เนาะบอไทยก็ได้ บอไทยผสมอังกฤษขอหอยดองหนึ่งใกล้แล้วเด้อนะครับปลาปลาปลาอันนี้ของ QR เล็กก่อนนะคะร้อยห้าสิบบาท หอยดองสิบบาท แล้วก็เพิ่มข้าวโพดสิบบาทนะ เพิ่มข้าวโพดสิบบาทสวัสดีค่ะ เชิญนะคะ เชิญมาตำเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องสาวสวัสดีค่ะ เชิญมาตำเองเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ข้าวโพด
ฝานข้าวโพดทีไรนึกถึงใคร
เจ๊เบียร์
นึกถึงเจเบียร์คนละยำค่ะ เงินเงินที่ยืมไปคืนด้วยนะคะ ไปไซล่ะ เจเบียร์คนละยำโอ้ยเนาะเป็นตำนานนั่นน่ะตำนานฝานข้าวโพดแบบซาเล้งเนาะ
โอ้ไม่รู้ครับหาย ล่าสุดนี่เห็นอยู่อะไรนะบุรีรัมย์ป่ะ
บุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่ที่ว่าเลี้ยงช้างอ่ะ
ไม่คืนก็ไม่เป็นไร อันนี้คือพูดหยอกแกเฉยๆแต่ยืมตังค์จริง ๆ ไม่คืนจริงๆ
อืม
แต่อาจจะเป็นลำบากลำบาก
ครับ
เป็นตำตำรสทะเลเนาะไม่ใช่ป่าเนาะหอย อันนี้โอเคพ่อค้าจะสับสนร้อยห้าสิบบาทนะอเล็กนะ ใส่มันใส่เครื่องเคียงเยอะก็เลยสับสนโอเค เป็นรวมทะเลเพิ่มหอยดอง แล้วก็เพิ่มข้าวโพดเนาะเพิ่มอย่างละสิบบาทพวกนี้ร้อยห้าสิบาทนะนี่ปูม้าเป็นตัวตัวๆเลยนะครับ
อย่างละสิบบาท โอ้
อันนี้ตัวแม่นะคะ
ตัวแม่
ตัวแม่จะแคร์เพื่อบางทีตัวแม่ก็ต้องแคร์บ้างนะคะ นะนะกิ้งไปก่อนพ่อสอนไว้ว่างั้นครับว่านะครับ
อื้อฮือ
ตัวแม่แคร์บ้างก็ได้นะนะครับ มั่นหน้าไม่ใช่มั่นโหนงนะนะครับ ความมั่นใจอ่ะได้ อย่าทำให้คนหมั่นไส้นะโอเคนะ
ครับ
อันนี้เสร็จเสร็จสิ้นนะนี่เสร็จสิ้น มันจะเครื่องเคียงมันจะเยอะนะครับเป็นทีละ step นะอ่าลงกุ้งสดปูม้าหอยโอเคครับผม
หอยสดสด
ไข่สดๆกุ้งสดๆเนาะนะครับ ปูสดๆเลย น้องน้ำตาลสวัสดีจ้า น้องน้ำตาลนั่นน่ะ ชื่อน้องน้ำตาล
ชื่อน้ำตาล
พ่อค้าเป็นคน friendly นะนะครับ เป็นคนกันเอง น้องหมาน้องแมวก็เป็นเพื่อนพ่อค้า My friend a cat and a dog นะคะ My friend my friend อู้เป็นตาแซ่บเนาะ
นั่นน่ะ
ร้อยห้าสิบบาทอยู่ไซนี่
จุกๆเลย ครึ่งถุงอะ
ตลาดรถไฟที่เดียวนะคะนะมีไข่แมงดาเนาะแมงกะพรุนเนาะอู้นะครับ
ครับ โอ้โฮ น่ากินมาก